ประเทศพม่าครับ
อ๋อครับครับ จริงๆประเทศพม่าเนี่ยนะครับเมียนมาเนี่ยคนไทยเนี่ยอยากมาเที่ยวมากๆทั้งประเทศเลยนะครับเพราะว่าคนไทยเนี่ย นิยมท่องเที่ยวนะครับชอบท่องเที่ยวแล้วที่มาเที่ยวในหน้าฝนเนี่ยเพราะว่า หลายคนมีรถยนต์ 4x4 ออฟโรด
ครับ
นะครับจึงไม่สนใจว่าเป็นหน้าฝน หรือว่าเป็นหน้าหนาวนะครับถ้าฝนตกเรามาเที่ยวหนึ่ง โรงแรมก็ไม่แพง
ครับ
นะ หลายๆอย่างคนก็ไม่มากมาเที่ยวหน้าฝนอากาศดีมีเมฆมีภูเขาสวย
ครับ
ถ้าคนชอบเที่ยวหน้าฝนเนี่ย มันจะสวยงามมากกว่าหน้าอื่น
ครับ
แม้แต่หน้าหนาว
ครับ แล้ว ก่อนที่จะนำคาราวานเข้ามานะฮะ แล้วก็ เห็นประเทศพม่าว่าเป็นยังไงเรื่องการ ด้าน การกระทรวงการท่องเที่ยวของพม่า
ก็อยากให้เมียนมาเปิดให้คนไทยเที่ยวได้เยอะๆ คนไทยอยากมาเที่ยวเชียงตุง คนไทยอยากไปเที่ยวตองจี คนไทยอยากไปย่างกุ้งอยากไปมันดาเลย์อยากขับรถยนต์ไปหมด
ครับผม
นะอยากเข้าไป ชอบที่จะขับรถยนต์นะครับรถยนต์ 4x4 ออฟโรดเนี่ยขับไปเที่ยวทางไม่ดีไม่เป็นไร
ครับ
เพราะว่าตั้งใจมีรถยนต์ 4x4 แล้วก็อยากจะขับไปเที่ยว นะไปอะไรอ่ะเชียงตุง
ครับ
ตองจี อะไรกับมันดาเล ย่างกุ้ง นะครับหรือจะเป็นเมืองยองอะไรอย่างเงี้ยคนไทยอยากไป
ครับ อ๋อปีไว้แต่สคริปต์
အဲဒါ
ปีไว้
အဲ
อ๋อ
အဲ့တော့ကျွန်တော် ဗမာ လိုပြန်ပြီး တော့ပြောပြပါ
ปีใหญ่ปากอ่ะ อ๋อ အခုဒီပြောရတဲ့ပုံစံပေါ့နော်ဒီမိုးတွင်းမှာဘာလို့ low season မှာလာပြီးမှမြန်မာနိုင်ငံကိုအလည်အပတ်လာပြရလဲဆိုတာပထမဆုံးအချက်သဘာဝရှုခင်းအနေနဲ့စိမ်းလန်းစိုပြေမြန်မာနိုင်ငံပြီးတော့ဒုတိယအချက်မှာဆိုရင်ဟိုတယ်တွေအပြင် low season ဆိုရင် ဈေးနှုန်းလျော့တယ်ပြီးတော့ဒီ ကလပန်ထိုးမျိုးအနေနဲ့ဒီ မြို့ပြဘက်ကအကူကြီးပြောလာတဲ့ကလပန်ထိုးမျိုးဆိုရင်သူ့ထိုးက 4x4 လေးဘီးရက်ကားတွေနဲ့လာတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီရာသီဥတုအခြေအနေပေါ်မှာစိုးရိမ်စရာမလိုဘဲနဲ့ကြိုက်တဲ့နေရာမှာဆိုသွားနိုင်တဲ့အတွက် ဒီမိုးရာသီကိုလာရခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ပြီးတော့တတ်နိုင်မယ်ဆိုရင်ဒီဗမာပြည်အစိုးရဘက်ကသက်ဆိုင်ရာခရီးသွားလာပဲဖြစ်ဖြစ်ဘယ်သက်ဆိုင်ရာဌာနပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်ဒီတာချီလိတ်ကလွဲပြီးမှကျိုင်းတုံမိုင်းလာ မိုင်းရောင်းတို့ ဒီတောင်ကြီးတို့ဆက်လက်သွားနိုင်ဖို့စီစဉ်ပေးမယ်ဆိုရင်သူတို့အနေနဲ့အမြဲတမ်းအလည်အပတ်လာဖို့အတွက်ကတော့အဆင်ပြေပါပဲတဲ့
မိုင်းရော ဒီလိုဒီလမ်းကြောင်းတွေပိတ်ထားတယ်တော့နော်ခီးသွားထိုင်းနိုင်ငံခီးသွားအခြေအနေကဘယ်လိုအခြေအနေရှိနေလဲ
ตอนนี้ที่คือรัฐบาลพม่าคือกล่าวไว้ว่า ถึงเขตแดนนี้นะถึงเขตแดนนี้นะคือ อยากให้ ทางบริษัททัวร์ทางฝั่งไทยเนี่ยฮะที่จัดคาราวานนี้อยากให้ทาง รัฐบาลพม่าคืออยากให้แนะนำให้ยังไงว่าอยากให้เปิด
ก็ อยากให้เปิดเส้นทางที่คนไทยชอบเนี่ยคนไทยเนี่ย เขาก็เที่ยวมา ลาวนี่เขาก็เที่ยวละ คราวนี้ก็เหลือพม่าเมียนมาเนี่ยเขาอยากให้เปิดเที่ยวได้ไปในเมืองที่ยังไม่เคยไป อย่างเป็นเมืองยอง
ครับ
นะครับ มันไม่เจริญไม่เป็นไร
ครับ
นะครับคนไทยเรารู้ว่าเราอยากไปเห็นเพราะบางทีมันก็
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นรากเหง้า
ครับผม
เป็นคนที่มีพื้นเพเดียวกัน
ครับ
นะครับเมืองยองเชียงตุงเราอยากไปดูอยากไปเที่ยวตลาดตองจีเมืองหลวงของ รัฐฉาน
รัฐฉาน
แล้วก็อยากขับไปอีกอะไรเงี้ย แล้วก็เที่ยวป่าเที่ยวดอยถ้าเปิดได้สมมติบนยอดดอยคนไทยอยากไปหมดเพราะว่า รถยนต์ 4x4 เดี๋ยวนี้มันสมรรถนะมันดีมันสามารถที่จะปีนป่ายไปพวกนี้ได้หมด
ครับ
ครับ
ရည်ရွယ်ချက်အနေနဲ့ပြောရမယ်ဆိုအခုလိုအစိုးရအခြေအနေနဲ့ဒီလမ်းကြောင်းတွေကန့်သတ်ထားတဲ့အနေအထားအပေါ်မှာဖွင့်ခိုင်းစေချင်တဲ့အရေးအတွက်ကထိုင်းနိုင်ငံသားအနေအတွက်လောလဲလည်ပတ်ပြီးပြီ
อ๋อ
တခြားနိုင်ငံတွေလည်းအိမ်နီးနားချင်းတွေလည်ပတ်ပြီးပြီမြန်မာနိုင်ငံသားတနိုင်ငံသားကျန်နေတဲ့အတွက်ဒီမြန်မာနိုင်ငံကိုဒီခရီးသွားလာရေးအတွက်ဒီကာလာဘန်ထိုးတွေအတွက်ဖွင့်ပေးနိုင်တဲ့အတွက် ဖွင့်ပေးစေချင်တယ်ပြီးတော့ဒီမဖွံ့ဖြိုးတဲ့ဒေသတွေကိုလည်းသွားလို့ရခိုင်းစေချင်တယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုရင်လူတွေရဲ့တကယ်အရင်းမြစ်အခြေခံအရင်းမြစ်အစစ်ကို တွေ့ဖူးချင်လို့လေ့လာချင်လို့ဖြစ်ပါတယ်။ပြီးတော့မှဒီတမပြည်ရဲ့တောတောင်သဘာဝတွေဟာလှပတဲ့အတွက်ဒီအခုခေတ်အနေထား4x4 ကားတွေနဲ့ဆိုရင် တက်နိုင်တဲ့အနေအထားမျိုးမှာလည်းရှိတဲ့အတွက်ဒီတောတောင်သဘာဝတွေလေ့လာဖို့အတွက်လည်း လမ်းဖွင့်ပေးဖို့ဒီလက်ရှိအစိုးရအနေကိုတောင်းဆိုချင်ပါတယ်
อ๋อโอเคအဲ့ဒါဖြည့်ပြကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့နော်
ขอบคุณมากที่
ยังฝากว่า
ตอบทุกคำถาม
ครับผมยังมีอีกก็
ให้เขา
ถิ่นทุรกันดารเช่นหมู่บ้านโรงเรียน เด็กกำพร้า
နောက်တစ်ခုလည်းသူထပ် ပြော
โอเคโอเคဟုတ်
ครับ
โรงเรียนให้คนไทยมาช่วยบริจาคสิ่งของ ตามโรงเรียนชนบท คนไทยยินดี ที่จะมาเส้นทางลำบากไม่เป็นไรมี
ครับ
4x4 ไปได้
သူဖက်ဒီကုမ္ပဏီအဖွဲ့ခေါင်းဆောင်အနေနဲ့ပေါ့ပြောချင်တာပေါ့နော်ဒီကလာပန်တိုးမှာသူက 4x4 ကလာပန်တိုးဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီမဖွံ့ဖြိုးတဲ့ data တွေမိဘမဲ့ကလေးကျောင်းတွေဒီထောက်ပံ့ရန်လိုအပ်နေတဲ့ကျောင်းတွေရွာကကျောင်းတွေကိုဟိုလမ်းမကောင်းပေမဲ့ အခွင့်အလမ်းတရက်အနေနဲ့ဖွင့်ပေးပြီးမှသွားနိုင်လို့ရနိုင်မဲ့ရွာမျိုးတွေမဖွံ့ဖြိုးတဲ့ data တွေကိုလည်းတတ်နိုင်တော့ဒီဖွင့်ပေးပြီးတော့သွားခိုင်းစေချင်ပါတယ်
คนไทยชอบเที่ยวไปด้วยทำบุญไปด้วยแล้วก็บริจาคไปด้วยชอบ
อ๋อ ရုပ်တရားလူမျိုးအနေနဲ့ဆိုရင်အလှူလဲလုပ်မယ်
အော်
အဲလေလဲလေတာဝါသနာပါပါတယ်
โอเค
ဒါ ဒီအတွက်လည်းအထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျ
โอเค
โอเค
อ่ะโอเค
အဲ့ဒါကိုသတင်းထည့်ပေးပါမယ်လို့နော်မြန်မာနဲ့အစိုးရသိအောင်။
สนับสนุนโดยนิตยสารมอเตอร์เอ็กซ์ฉบับ 5 เส้นทางขับรถยนต์ไปหลวงพระบาง แล้วก็นิตยสารนักเลงรถภาคเหนือ ฉบับขับรถยนต์ข้ามแดนไปปีนังประเทศมาเลเซีย แล้วก็ขับรถยนต์ข้ามประเทศไปเมียนมานะครับ ไปท่าขี้เหล็กไปเมียวดี